ครับพี่น้องครับ อยู่กับค่ายดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ ค่ายบั้งไฟ มื้อนี้ประกอบสองหางครับ ประกอบไว้ เพื่อสิให้เซียนยั่งครับพี่น้อง เซียนยั่งว่าสิมาท้าชิงถึงอันนั้นเฮาครับ เซียนยั่งสิมาท้าชิงถึงบ้านเฮาเลยนะครับ คืนมื้อฮือนี่แหละ ว่าซั่น นอนอิงติ่งครับ บั้งนิ้วครับพี่น้อง ไผสิสั่งก็ขายอยู่เด้อครับเด้อ อัพขายให้นะครับ ฉีกแนวแซวบั้งไฟครับ ขนาด 1 นิ้วมหาประลัยขวัญใจดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว ระบบหัวก็ใส่มาให้เต็มพิกัด รับรองไม่มียักไม่มียึกแน่นอน ระบบคอก็เผาไหม้เต็มกำลัง คอสู้ไม่มีล้มกลางคัน โดชี้ตลอดคืน
มันแม่นบั้งไฟ มันแม่นหยัง
โดชี้สู้ตลอดการเดินทางครับ ระบบเผาไหม้ของลำตัวก็เป็นมือระบบล้างครับผม ทีรี่อย่างเดียว ส่วนห้องเหล็กของเราเป็นสี่เหล็กครับผม สี่เหล็กนะครับ เป็นบั้งไฟขนาด 67 เซนนะครับ 67 เซน สี่เหล็กครับพี่น้อง จุดสตาร์ทก็น่าจะอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เฮาล้างอ่อนล้างแก่นะครับ แล้วแต่เฮาล้างอ่อนล้างแก่ แต่ว่าสำหรับอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณตรงนี้ ของผมนะครับ ผมสิจูดอยู่ประมาณตรงนี้ครับ แต่ว่าฮูไฟเฮาเนี่ยเป็นฮูมาพี้เลยนะครับ เวลาปล่อยไฟตรงนี้ปุ๊บ ไฟมันจะทางวูอาบลงนี่ ข้างเทิงมันก็ไหม้ ไหม้ขึ้นเร็ว เพราะว่าฮูไฟมันใหญ่นะครับ ฮูไฟมันใหญ่ มาปุ๊บ มาถึงนี่ปุ๊บ ถึงคอปั๊บเนี่ย พอเข้ายอดปุ๊บ มันก็สิเป็นคอ ระบบคอเนี่ยสิเป็นสี่สัตว์นะครับ สี่สัตว์ ระบบคอสี่สัตว์ สี่สัตว์นี่จะเป็นมือละเอียดนะครับ เป็นมือละเอียด เป็นมือที่แฮงนะครับ มันจะส่งเลย ลำโตส่งได้แล้วปุ๊บ คอก็ส่งต่อ เติด เตยพี่น้องเตยหลอดบัดเตยเตยเตย <laughs> เตยแล้วก็ได้เวลาอวยตัวนี้อวยแล้วก็ปั๊บนอนจริงๆพลิก จังซี่ครับ ซาซาพลิก วนซาซา พลิก วนซาซาไปกับลมจังซี่ครับ ไปจังซี่ครับ <laughs> สุดยอดการเดินทางครับ ก็คือทดสอบไปแล้วนะครับผมทดสอบไปแล้ว ก็คือทีรีดีอยู่นะครับทำเวลาออกได้ เพราะว่าผมที่จุดไปนะมันเป็นบั้งพิการนะครับบั้งสั้น มันสั้นกว่านี้นะครับ บั้งนั้นแค่62เส้น62เส้นกับยาวประมาณนี้ครับพี่น้อง มันออกได้220อยู่นะครับ ได้220อยู่ เอามันนี้สิประกอบ สองหางนะครับ สองบัง แต่ว่าหางนี่ ถึงเวลานี้แล้วเนาะพี่น้องมันหายากนะครับผมไปซื้อมา หางก็จังไดดอก น้อยหน่อย ปกติผมมักหางจะใส่นี่ขึ้นไปนะครับ ใส่นี่ขึ้นไป อย่างต่ำต้องใส่นี่ขึ้นไปครับ ระบบหางเนี่ยผมใส่แค่ขีด2ครับ140ความยาว หาง140เส้นนะครับ บางสูตรเพิ่นก็สิใส่130เส้นนะครับ130เส้นครับประมาณนี้ แต่ถามว่า ของเฮามันสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะมันบั้งไฟมันจะ ผมว่ามัน สูตรไผสูตรมันก็แล้วกัน มันก็ขวางดีเบาอยู่นะครับ หางหน่อยเราต้องออกแบบไป บังมันเนี่ยไอ้ตัว ใบพายมันซอย ให้มัน บังคับ ให้มันนั่น ซอยทุเลา แรงกระชากซอยทุเลา ไฟ โกงปะ ครับ เสร็จลงไปแล้วครับพี่น้อง สามบั้งสามหางครับมื้อนี้ ที่จริงอะบั้งไฟก็อัดไว้หลายมื้อแล้วครับ ชุดนี้ครับ ชุดลองไปเบิ่งแล้ว ที่เหลือนี่รอเซียนยังครับผม เพิ่นสิมาเปิดให้ เพิ่นสิมาเยือนเฮาอยู่ฮอดพี้ละครับ ฮอดบ้านเฮาพี้ละ เตรียมตัวรอเพิ่นครับผม สามบั้งสามหางครับ ลำโตสวยครับผม คัดไว้เลยครับผม สามบั้งนี่ คัดไว้สามบั้งนี่ ซุมบ่ได้สัดได้ส่วนก็จูดเล่นไปแหน่ล่ะครับ บั้งหนึ่งมันก็ออก 200 กว่าอยู่ครับผม จูดไป ซุมพิการซุมนั่นแหน่ก็ออก 200 กว่าอยู่ครับ 220 ที่เหลือนี่เป็นบั้งไฟคัดสรรนะครับผม คัดสรรเลยเนาะ พร้อมแล้วครับ เพิ่นบอกว่าให้มัดหางไว้หลายๆ บั้งเลยว่าซั่น เดี๋ยวเสร็จธุระมื้อใดนะครับ เพิ่นสิเข้ามา มาเปิดให้ครับ ราคาเปิดนี่ครับ บ่เกิน 180 นะครับพี่น้อง บ่เกิน 180 ถ้ามันขึ้นได้มันก็ได้ครับผม ถ้ามันขึ้นบ่ได้ก็ตายเขาครับ มีแค่นั้นแหละครับ บั้งไฟ บ่มีหยังมากมายนะครับ เป็นบั้งไฟสี่เหล็กครับผม สี่เหล็ก อย่างที่ได้อธิบายไปแล้วครับ ขนาดหางก็ชุดนี้ก็ถือว่ามันอยากน้อยแหน่อยู่ครับผม หางมันต้องขึ้นแบบสปีดสปีดจักหน่อยครับ ถ้าขึ้นแบบค่อยๆ นี่ครับผม หางมันจะโอนเอนโอนเอนนะครับ เพราะว่าหางมันน้อยนะครับ ต้องปล่อยแบบสปีดสปีดจักหน่อย เอาแนวกันหางดีๆครับ หางคัดสรรนี่ ส่วนมากผมสิเหลาเอาอยู่ที่น้ำหนักบ่เกินขีด หนักสุดนะครับ บ่เกินขีด อยู่นี่สามหางนี่ครับ หางน้อยๆ ตัวนี้ครับ ขีดเดียวครับ นี่ ขีดหนึ่งเพียงๆเลยนะครับ หางนั่นขีด 2 มิลนะครับ หางนั่นก็ขีด 2 มิลคือกันนะครับ นี่หางนี่ ขีดเดียวเลยครับ แต่ว่าผมได้เอาไอ้หนวดกุ้งใส่ มันแข็งแรงจักหน่อยครับ ตัวนี้ บั้งแรกนะครับ